สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ <laughs> เราก็อยู่กับยายไลนะคะ ซึ่งวันนี้นะคุณยายตัดผมแล้วนะคะ หันข้างให้เบิ้งในนิดนึงไหมยาย
โอ้ยสัตว์
<laughs> คุณยายตัดผม a little bit นะคะ คุณผู้ชมค่ะ ยายไล่กินอันนี้แพงไหมคะไส้กรอกกรุงเทพ
ว่าไปฟัง
ว่าให้ข้าเจ้าฟังไว้ว่าให้ป้าป้านานาอาอาคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายผู้เฒ่าผู้แก่เด็กน้อยเด็กหนุ่มเพิ่นเบิง อันนี้ยายไล่นะคะตอนนี้ยายไล่อายุเท่าไหร่แล้วคะ คิดบ่ออก
ตามเราอยู่ มัน
<laughs> ดำยายไล่อายุเท่าไหร่
76
76เว้ยก็คือบ่ตอบแต่แรกแต่ของจักอยู่ จักก็บ่ตอบแพงอยู่บ่ไส้กรอก
เจ้านะเจ้ากินนะ
ฮะ
เอากินแล้ว
บ่ถามว่าแพงอยู่บ่ไส้กรอกค่ะ
แค่
ไส้กรอกกรุงเทพมันแพงนะคะ ปกติอยู่อุบลเนี่ยมันสิ มันจะเป็นข้อละ5 บาทนะคะข้อละ5 บาทนะคะพี่น้องคะแล้วมันก็สิเป็น ข้อละ5 บาทแล้วก็สิกินกับข้าวได้นะคะ แต่ว่าไส้กรอกกรุงเทพนี่มันสิส้มมันสิกินกับข้าวบ่ได้นะคะ มันสิแบบว่ากินอีเปาได้กินเปล่าๆนะคะ กินเปล่าๆนะคะ ไม่มีกับข้าวนะคะ ไม่มีกับแกล้มด้วยนะคะ <laughs> เมื่อนั้นจิว่าให้ฟังเมื่อนั้นยายไล่ไปใส่เกาะ
ทะเลบ่
ไปทะเลไปทะเลไหน พัทยาชลบุรีเป็นบอ
พัทยา
โอ้ยตอนไปนี่ฮาวอยากไปกับพี่น้องคะวันหลานวัดซุ่มหลานหลานสิพาไปทะเลค่ะ ไปยังหันได้หอดเครื่องของเครื่องทางกับส่วนหลานเมื่อ <laughs> ส่วนเมื่อ ด้วยความที่คุณย่านี่ไขมันหลายแห้งนะคะ แล้วก็นมกันย่อยแห้งนะคะ
เออเว้ยมอน
<laughs> ยิ้มสิคะ
บ้า นะไปหาเอาน้ำเอามาละมึง
เอายังก็ นำมาลังเมื่อ สิพาไปทะเลอีก สิพาไปหาผู้บ่าวฝรั่ง
กูก็ไปเลยกูเมื่อย
จ้างก็บอกคุณยายบอกว่า จ้างเท่าไหร่ก็ไม่ไป เพราะว่าเหนื่อย มากก็เป็นวิงเป็นเวียนนะคะ มาถึงบ้านก็เป็นวิงเป็นเวียนนะคะ จะหากนะคะ จะอาเจียนออกนะคะเป็นสีหากนะคะยายไล่สีหากออกเป็นตอนตอนน้ำหมาก <laughs>
บ้า
เมื่อคืนน่ะนอนเป็นยังไงคะ เปิดแอร์ประมาณ20 องศาค่ะยายไล่บอกว่าฮ้อนแห้ง <laughs> อยู่ไสกะฮ้อน ไขมันเต็มโตอยู่ ยายไล่มีเอื้อยน้องกี่คนคะ มีลูกพี่ลูกน้องกี่คนคะ
สองคน
สองคนจังได
สองตัวตายเบิดแล้วเอาแต่ผู้สองตัวน้อง
บ่แม่นเอ้ามีไงมีซีก็มีไอ้นงหั่นเด้
นั่นแหละสองคน
อ๋อรวมทั้งเจ้าสองคนทั้งเบิดนะทั้งเบิดจักคน
หาคน
นับรวมตาย
หาคน
ออกไปตายเสียชีวิตนะคะ เสียชีวิตนะคะพูดแบบสุภาพหาคนไผเป็นเอื้อยใหญ่สุด
หาคน นั่นนุ่งเลย
ยายหนงเหรอยายหนงนะคะยายหนงอาศัยอยู่ที่ประเทศลาวนะคะ อาศัยอยู่ประเทศลาวนะคะ แต่ว่าเป็นคนไทยนะคะมีบัตรประชาชนเรียบร้อยนะคะแต่ว่าอาศัยอยู่ประเทศลาวนะคะเพราะว่า ด้วยความที่ทรัพยากรทางธรรมชาติเนี่ยจะเยอะแล้วก็จะทำให้จิตใจดีนะคะการที่อยู่กับต้นไม้เยอะๆนะคะ คุณยายมีความคิดยังไงกับคนที่มาด่าหลานคะว่าหลานเป็นคนลาว เขาจะมาด่าข่อยไม่ยายเขาจะว่ามึงน่ะมันเป็นคนลาวเพิ่นว่า มันสัวอีหลีปานบ่เบิ่งคลิปกูบักห่าขัวมึงเนาะปานบ่เบิ่งคลิปเฮาเฮาก็ถ่ายรูปเฮาก็ถ่ายวิดีโอตอนเฮาเรียนหนังสืออยู่คนลาวในสายสิมาเรียนหนังสืออยู่กรุงเทพเนาะว่าปานพี่บ้านักจากนักเรียนแลกเปลี่ยนหรือเจ้าคิดว่าข่อยเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนะคะหน้าดีๆจังซี่นี่บ่สิเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน <laughs> หน้าซั่วๆจังซี่สิเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนจังได๋นะคะ
ล้างมาล้างมือเลยนะฮะ
ว้ายยังไงจะมาเฮ็ดหยังนี่จะมามือมั่นแท้
เอามาล้างมือไว้
เดี๋ยวหาน้ำล้างมือให้คุณยายกันค่ะ ใจยังลำพันฉันยังคงจำ รักรักรัก ใครฟังคุณยายต้องอยู่ข้างห้องน้ำนะคะเพราะว่าจังสีได้ลุกได้ง่ายนะคะแล้วก็มีไม้เท้าคู่ใจนะคะ สิมาอยู่จักเดือน คุณยายจะมาอยู่กี่เดือนคะ
มันก็ไล่เดือนด้วย บอกมาเรื่อยๆมือถามมาเรื่อยๆ หาเดือน6-7 เดือน
4-5 เดือน6-7 เดือน กำหนดได้อีกว่าสิอยู่จักเดือนปานสิมีคนไปส่ง
ส่งก็มีคนมืออ่ะเลยเขาก็จะมืออ่ะตัว
รักรักหาเรื่องเมาก็บ่มีเรื่องเมาเลยได้ค่ะพี่น้องค่ะอยากเมาอะไรไหมคะคุณยาย
พ่อพ่อพ่ออย่าบอก
ว่าเขาจะอยากเบิ่งเจ้าเฮิงเฮิงกันเด้
ไปอยากเบิ่ง
โอ้ยมีคุณอาคนหนึ่งทักมานะคะจากประเทศจีนนะคะเพิ่นบอกว่า อยากให้เจด้าอัดคลิปกับคุณยายนานๆนะคะถ่ายแล้วเห็นแหละคืนหอดแม่ยายคืนหอดแม่นะคะ ตอนนี้ยายไล่น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ก่อน
74
74อีนี่มาดำ
อีเลียนตัว ติดมาเบิ่งนี่เบิ่งไปโรงพยาบาล
เอียงก่อนจะว่าเอียงก่อนติดมากบอก
ติดสิ่งมาเบิ่งไป
สิบอกให้ฟังนะคะ ชั่งน้ำหนักภาษาอีสานเนี่ยเขาเรียกว่า
ติดสิเหรอ
ติดซิ่งนะคะติด <laughs> เห็นบ่ บ่แม่นมันแต่หน่อยๆอ่ะเคยได้ยินอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ค่ะมันลืมอีหลีพี่น้องบางคำที่มันเป็นภาษาอีสานที่แบบอีสานอีหลีที่เป็นแบบ เข้าไปใน
คือมันก็ใช่เนี่ย
ลาวอีหลีค่ะมันก็สิลืมมันสิลืมว่ามันแปลว่าหยังนะคะแต่ว่าบ่แม่นบ่ลืมว่ามันแปลว่าหยังฮู้แต่ว่าหาเฮาสิบ่คุ้นกับคำคำนั้นนะคะเช่นคำว่าชั่งน้ำหนักนะคะมันก็
ติด 70 บ่อน75แล้ว
ชั่งน้ำหนักก็คือติดซิ่งนะคะติดซิงซิงซิ่งก็คือซิงก็คือเครื่องชั่งน้ำหนักนะคะซิงแปลว่าเครื่องชั่งน้ำหนักตราชั่งตราชั่งก็คือเครื่องชั่งน้ำหนักนะคะเรียกว่าซิงนะคะแล้วก็ติดก็คือชั่งนะคะติดก็คือชั่งนะคะส่วนซิงก็คือเครื่องชั่งน้ำหนักก็คือรวมๆกันก็คือชั่งน้ำหนักอะไรประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะนะคะซึ่งคุณยายไรเป็นคนนำเสนอคำนี้มาเองค่ะเอามาให้เบิ้งในไม้จิ้มแขวอะค่ะ ไม้จิ้มแขวแบบให้โดริกนะคะบางหันกินไส้กรอกแล้วก็เก็บไว้เองนะคะเพื่อที่สีเรานะคะ เดี๋ยวเจดาสิให้เบิ้งไม้จิ้มแขวนะไม้จิ้มฟันนะคะมีขนาดใหญ่กว่าปกติที่ซื้อนะคะประมาณ2 เท่านะคะแล้วว่ามันจังจิ้มง่ายโอเคค่ะพี่น้องไปละไม่ยายไล่บ๊ายบายบ๊ายบายแล้วไม่ยาย ยายไล่จริงบ๊ายบายกัน
มันเห็นทุกคนเอ้เอาบ๊ายบาย